สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม พระกริ่งรุ่นสมโภชวัดสุทัศน์สองร้อยปี หรือรุ่นสมโภชสองร้อยปีวัดสุทัศน์นะครับ คือวัดสุทัศน์เนี่ยเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยห้าสิบ จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ครบรอบสองร้อยปีนะครับ ทางวัดก็เลยจัดสร้างพระกริ่งรุ่นสมโภชสองร้อยปีวัดสุทัศน์นะครับ ซึ่งก็เป็นพระกริ่งที่เฉลิมฉลองนะครับ สองร้อยปีวัดสุทัศน์ ก็เลยต้องจัดให้ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่เป็นวัดหลวงนะครับ วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นวัดหลวงที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างนะครับ ระดับชั้นเอกนะครับ ชั้นราชวรมหาวิหารนะครับ ก็คือชั้นสูงสุดของวัดหลวงเลยนะครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลองที่มีอายุนะครับของวัดเนี่ยถึงสองศตวรรษนะครับ ถึงสองร้อยปี ก็นับว่าเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยพระมหากษัตริย์คือรัชในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ จนรัชกาลที่สองก็ยังสร้างต่อนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ จนมาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ซึ่งรัชกาลที่สองที่สร้างต่อเนี่ย พระองค์ก็ได้มีการมีมีมีการสลักประตูนะครับ บานประตู เป็นแบบรูปแกะสลักที่สวยงามมากนะครับ ปัจจุบันก็ได้ไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ สถานแห่งชาติแล้ว แล้วก็สมัยในหลวงรัชกาลที่สามเนี่ยก็ได้ดำเนินการทรงให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ก็แล้วเสร็จในสมัยในหลวงรัชกาลที่สามนะครับ ทั้งวิวิหารและโบสถ์นะครับ แล้วก็พระเนี่ยพระในวิหารหลวงเนี่ยก็คือพระศรีศากยมุนีนะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้อัญเชิญให้ได้โปรดให้อัญเชิญมาจากสุโขทัยนะครับ ก็มาประดิษฐานซึ่งเป็นพระที่มีความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ ใครไปใครมาก็ถือว่าเป็นสีสง่าของเมืองนะครับ แล้วก็องค์องค์ใหญ่มากนะครับ สมัยก่อนก็เรียกวัดพระโตนะครับ เพราะพระองค์นี้ใหญ่มากนะครับ ก็เลยเป็น เป็นสัญลักษณ์ของทางวัดเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็มาสักการะ พระศรีศากยมุนีเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มาถึงในหลวงรัชกาลที่สี่เนี่ยพระองค์ก็ให้ทรง ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนชื่อนะครับ พระราชทานนามวัดสุทัศน์ว่า วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ชื่อวัดสุทัศน์เนี่ยสมัยในหลวงรัชกาลที่หนึ่งก็ จะเป็น วัดมหาสุทธาวาสนะครับแล้วก็สมัยรัชกาลที่สามก็มาเป็นวัดสุทัศน์ เทพ เทพทารามนะครับ พอมาสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านก็ได้ปรับเปลี่ยนให้ ชื่อเนี่ยสอดคล้องแล้วก็ไพเราะมากขึ้นนะครับก็เป็นวัดสุทัศน์ เทพวราราม แล้วก็พระองค์ยังได้ทรง ถวายพระนามนะครับ พระ พระศรีสักยมุนีเนี่ยนะครับแต่ก่อนก็ไม่ได้มีชื่อชัดเจนนะครับก็มาถวายนามโดยในหลวงรัชกาลที่สี่เนี่ยก็ถวายนาม พระ โตที่วิหารหลวงเนี่ยให้ให้มีพระนามว่าพระศรีศากยมุนีนะครับแล้วก็พระประธานในโบสถ์ ของวัดสุทัศน์เนี่ยก็ให้ชื่อให้ถวายนามว่า พระพุทธตีโลกเชษฐ์นะครับ แล้วก็พระประธานที่ศาลาการประเรียนของวัดสุทัศน์เนี่ยก็ถวายนามว่าพระพุทธเศรษฐมุนีนะครับก็ถ้า ผู้ติดต่อกันก็จะเป็นพระศรีศากยมุนีพระพุทธตีโลกเชษฐ์พระพุทธเศรษฐมุนีนะครับก็เรียกว่าชื่อเนี่ยไพเราะสอดคล้องกันดีนะครับ แล้วก็จะได้ ประชาชนเนี่ยก็จะได้ เอ่ยนามได้ถูกนะครับว่าพระองค์นี้มีพระนามว่าอะไรนะครับก็ก็เป็นกุศโลบายที่ที่ดีนะครับที่ให้ประชาชนเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะเรียกพระโตพระใหญ่เดี๋ยวก็หลวงพ่อโตหลายหลายวัดก็หลวงพ่อโตหมดเลยนะครับ ก็เลย ท่าน ในหลวงรัชกาลที่สี่ก็เลยถวายนามให้ สอดคล้องกันไพเราะดีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประวัติโดยย่อของวัดสุทัศน์นะครับซึ่งมีความผูกพัน กับพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามจนถึงที่สี่นะครับก็มาผูกพันถึงการสร้างพระกริ่ง รุ่นสมโภชสองร้อยปีวัดสุทัศน์นะครับ ว่าทางวัดเนี่ยก็ได้จัดอย่าง ยิ่งใหญ่นะครับ มีพิธี ตั้งแต่ พิธีหลอมชนวนนะครับรวบรวมชนวนแล้วก็มาพุทธาภิเษกชนวน ตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนปีสี่เก้านะครับ วันลอยกระทงนะครับทางวัดสุทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหล่อพระกริ่งจะเริ่มต้นที่วันลอยกระทงนะครับถือเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยก็ได้ทรง ถือปฏิบัตินะครับแบบนี้ มาเป็นประจำแทบทุกปีนะครับในการสร้างพระกริ่งก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ วันลอยกระทงเพราะถือว่าวันลอยกระทงเนี่ย ท่านมีมีท่านใดกล่าวไว้ก็ไม่ทราบนะครับบอกว่าวันลอยกระทงเนี่ยฤกษ์ดีทำอะไรก็สำเร็จนะครับก็เลยเริ่มตั้งแต่วันลอยกระทง มีการ พุทธาภิเษกชนวนมวลสารแผ่นยันต่างๆนะครับที่อุโบสถวัดสุทัศน์ แล้วก็พิธีที่สองนะครับก็เป็นพิธีเททองนำฤกษ์ พระกริ่งชุดนี้นะครับ ซึ่งเททองนำฤกษ์เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ ต่อขณะนั้นนะครับก็ได้ถือว่าวันนี้เป็นวันกองทัพไทยนะครับไม่ทราบปัจจุบันนี้ยังใช้ ยี่สิบห้า มกราคมอยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ได้เททองที่มณฑลพิธีวัด ชัยมงคลอยุธยานะครับ ก็เห็นว่าเป็นวัดที่ มีพระนเรศวรเนี่ยได้ทรง สร้างนะครับ เนื่องในการ บูรณะเนี่ยเนื่องในการชนะศึกอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยทางวัดสุทัศน์เนี่ยจำได้ว่าสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ วีระพัทธจารีเนี่ยนะครับภัทรจารีเนี่ย ท่านท่านมีคำสั่งว่าไม่ให้หล่อหล่อพระกิ่งในวัดอีกแล้วเพราะว่าจะทำให้วัดเสียหายนะครับ ท่านก็ยังถือปฏิบัติอยู่ก็เลยผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่าท่านก็ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ ไปทำในสิ่งที่ตัวเองได้สั่งห้ามไว้นะครับทางวัดก็เลยไปหล่อที่อื่นนะครับไปหล่อ ไป ทำเตาหลอมหล่อชนวนไอ้หล่อ หล่อพระกริ่งเนี่ย นำฤกษ์เนี่ยเททองนำฤกษ์เนี่ยซึ่งก็จะต้องมีควันไฟมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็ เลยไป ทำที่ วัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยานะครับอันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคยทราบว่า มีการสั่งการของ ท่านเจ้าวาดวัดสุทัศน์ในขณะนั้นเนี่ย ว่าไม่ให้หล่อพระกิ่งในวัดอีกแล้วนะครับเพราะเนื่องจากหล่อกันมากมายนะครับในช่วง ในช่วงนั้นเนี่ยหล่อกันมากก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเรียกว่าหล่อ หล่อกันปีหนึ่งหลายครั้งเลยนะครับผมจำได้เพราะว่าผมก็ได้ไปเช่าพระกริ่งที่วัดสุทัศน์หลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเททองกันใน หน้าพระอุโบสถเนี่ย ข้างๆพระอุโบสถเนี่ยควันขโมงทีเดียวนะครับก็ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันว่าเออ ก็ไปหล่อแต่ว่าก็เสียดายว่า ถ้าเป็นพระกริ่งสำคัญสำคัญเนี่ยก็น่าจะอนุโลมว่าหล่อที่วัดได้เพราะว่าเป็นครั้งนานๆทีปีหนอย่างนี้ก็คงจะพอรับได้แต่ถ้าจะ หล่อกันแบบ ทุกๆเดือนอย่างนี้ก็คงไม่ไหวนะครับก็เรียกว่า ปัจจุบันก็ ก็เห็นมีเริ่มมีหล่อที่ ที่วัดแล้วเหมือนกันแต่ก็คงเป็นครั้งคราวนานๆครั้งนะครับเป็นพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้น อันนี้เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับซึ่งก็ได้สืบสาวราวเรื่องจากเรื่องเก่าๆที่ผมรับทราบมา อันนี้พูดถึงพระกริ่งชุดนี้นะครับ นอกจากเททองที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วเนี่ย ก็กลับมาทำพิธีเพราะเมื่อเมื่อเททอง จนครบจำนวนแล้วเนี่ยซึ่งอันนี้อาจจะไปทำที่โรงงาน หรืออย่างไรไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่ได้กล่าวถึงว่าที่ไม่ได้เททองในพิธีเนี่ย เขาทำที่ไหนแต่เข้าใจว่าทำที่โรงหล่อนะครับโรงหล่อที่รับ งานจากทางวัดไปเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ทำแบบโบราณนะครับ ในชุดของพระกริ่ง ที่เป็นเนื้อ กระแสสำคัญสำคัญหรือเรียกว่าเป็นนวโลหะพิเศษเนี่ยซึ่งมีเนื้อ ผสมทองผสมเงินเยอะเนี่ยก็จะเนื้อกลับนะครับแต่จะว่าจะกลับแดงกลับดำกลับขาวไอ้ขาวกลับแดงแดงกลับดำเอ้ยไม่ใช่ ขออภัยจะเป็นแดงกับดำขาวกับดำเหลืองกับดำเนี่ยทางวัดสุทัศน์เนี่ยตำรับของ สมเด็จพระสังฆราชแพรก็คือว่า เททองวัน ลอยกระทงนะครับหรือว่าเริ่มพิธีวันลอยกระทงแล้วก็มีการ เป็นพระกริ่งที่ บรรจุเม็ดกริ่งในตัวอันนี้ก็เป็นสูตรของวัดสุทัศน์นะครับที่วัดอื่นเนี่ยไม่มี วัดสุทัศน์เนี่ยจะจะ คิดวิธีพิเศษในการ สร้างพระกริ่งก็คือว่าให้บรรจุเม็ดกริ่ง ไปเลยนะครับแล้วก็เอา เอาขี้ผึ้งเนี่ย เอา ดินเอาอะไรอุดไว้นะครับแล้วก็มีสามารถที่จะแคะออกได้ บรรจุเม็ดกริ่งไปตอนหล่อพระกริ่งเลยตั้งแต่เป็นหุ่นเทียนเลยนะครับเรียกว่าสร้างหุ่นเทียนเนี่ย แล้วเขาก็เจาะรู นะครับเจาะรูสำหรับยึดกับชนวนเนี่ย โดยใช้ตะปู ที่เขาบอกตะปูต้องเป็นสนิมหน่อยนะครับจะได้แกะง่าย เท่านั้น ท้ายพระกริ่งเนี่ย ก็จะมีสองรูนะครับแล้วก็มีการอุดทีหลังแต่ว่าก้นพระกริ่งเนี่ยจะไม่มีรู จะไม่มีชนวนชนวนเนี่ยจะอยู่ที่ อ๋อจะมีชนวนแต่ว่าชนวนเนี่ยเขาจะตัดแล้วก็ไม่มีการ อุดพระกิ่งใหม่ไม่มีการอุดเม็ดกริ่งใหม่นะครับจะอุดไปตั้งแต่การหล่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรวัดสุทัศน์เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าที่ ท้ายบัวเนี่ยจะมีสองรูซึ่งเป็นรูที่ยึดตะปู นะครับ กับพระกิ่งแล้วก็กับ หุ่นเทียนเอ้ยกับช่อชนวน อันนี้ถ้า เข้าใจผิดอย่างไร <laughs> เพื่อนๆมีคำแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับบางท่านอาจจะชำนาญกว่าผม อันนี้ผมก็เข้าใจว่า เขามีรูสองรูเนี่ยเป็นรูที่ยึดตะปูตะปูยึดไว้นะครับแล้วก็ จะดึงตะปูออกตอนหล่อเสร็จแล้ว ซึ่งตะปูเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นตะปูที่เป็นสนิมเนี่ยมันจะดึงออกได้ง่ายนะครับแกะออกได้ง่าย อันนี้ก็ก็เป็น เรียกว่าเป็นเทคนิคของวัดสุทัศน์นะครับในการสร้างพระกริ่ง คราวนี้ก็เนื้ออีกนะครับเนื้อของพระกริ่งวัดสุทัศน์เนี่ยก็ยังมีเนื้อ แยกออกเป็นสามกระแสเนื้อนะครับจะเป็นเนื้อนวโลหะเนี่ยเหมือนกัน นวโลหะที่ใช้โลหะเก้าอย่างเหมือนกันแต่จะมีกระแสเนื้ออยู่สามอย่างก็คือสำริดเดชนะครับสำริดเดชเนี่ย นวะเนี่ยเขาเขาเรียกว่าสำริดคือคือ สำริดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นโลหะที่ ทำที่สำเร็จด้วยฤทธิ์นะครับอันนี้เขาเรียกอย่างนั้นแล้วก็ ถ้าเนื้อแดงกับดำเนี่ยเขาจะเรียกสำริดเดช ถ้าเนื้อขาวกับดำก็จะเรียก สำริดศักดิ์นะครับ แล้วก็ถ้าเนื้อเหลืองกับดำก็จะเรียกสำริดโชคซึ่ง พระกริ่งชุดนี้ก็จะมีทั้งสามเนื้อเลยนะครับแต่องค์ที่โชว์เนี่ย ก็ให้ทายนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร ก็เฉลยนะครับเฉลยก็คือ เนื้อสำริดโชคก็คือเหลืองกับดำ อันนี้ส่องแสงแล้วจะออกเหลืองนะครับแต่ถ้าสัมผัสแล้วเนี่ยจะกลับดำนะครับ พอทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็อาจจะกลับเหลืองแต่ว่าพอสัมผัสนิดเดียวเนี่ยก็ดำนะครับอันนี้ก็น่าจะเรียกว่า ทางวัดเนี่ย หรือทางตำรับของสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยท่านก็คงมีการ เติมโลหะนะครับที่ แก่อ่อนไม่เท่ากันสำริดเดชเนี่ยก็น่าจะเป็น มีทองแดง มากหน่อยนะครับแต่ว่าสูตรอย่างอื่นก็ยังเหมือนกัน แล้วก็สำริดศักดิ์เนี่ยก็น่าจะมีเงินมากหน่อยนะครับ สำริดโชคก็น่าจะมี เป็นกระแส ทองผสมทองทองเหลืองนะครับมากหน่อย แล้วก็แต่สูตรที่ผสมทองผสมเงินเนี่ยก็ยังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกระแสว่า โลหะอะไรมากก็จะ จะออกสีนั้นนะครับ แล้วก็กลับดำเหมือนกัน ก็เรียกว่าถ้าครบสามกระแสเนี่ยเราก็ถือว่ามีพระกริ่งที่สามกระแสเนื้อเนี่ยเอาไว้ส่องดูนะครับ องค์นี้ก็เป็นสำริดโชคนะครับสำริดโชค แล้วก็ราคาเช่าหานะครับรุ่นนี้ ออกจากวัดนะครับ ถ้าเนื้อชุดทองคำเนี่ยสี่องค์นะครับก็จะมีสำริด มีเนื้อทองคำหนึ่งองค์เนื้อทองคำเนี่ยหนักถึงหกสิบกรัมใช่นะครับแล้วก็ ราคาในขณะนั้นเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับหกสิบกรัมเนี่ยเท่ากับทอง หลายบาทนะครับน่าจะสี่บาท ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยทอง หกหมื่น เนี่ย ก็ สองหมื่นสี่พัน แล้วนะครับค่าทองเนี่ยเรียกว่าเท่าตัวเลยนะครับ แต่สมัยนั้นเนี่ยทองยังน่าจะหมื่น ปีห้าสิบเนี่ยทองน่าจะหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เรียกว่าชุดทองคำเนี่ยสี่องค์นะครับเป็นสำริดสาม สำริดสามกระแสเนื้อ สามองค์ อย่างละองค์นะครับทองคำหนึ่งองค์ก็เป็นชุดทองคำเนี่ยมีสี่องค์ ตอกหมายเลขหนึ่งถึงสองร้อยเก้านะครับก็เป็นเลขเดียวกัน แล้วก็ชุด สำริดเดช นะครับสำริดเดชก็ อ๋อชุดสามองค์นะครับไม่มีทองคำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วก็ตอกเลขชุดเดียวกันนะครับสร้างเจ็ดร้อยเก้าสิบชุด แล้วก็แยกเดี่ยวนะครับแยกเดี่ยวเป็นสำริดเดช หนึ่งหมื่นเก้าพัน องค์นะครับสำริดศักดิ์ก็แยกเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน องค์เหมือนกันสำริดโชคก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน องค์ แล้วก็มาถึงชุดกรรมการเนี่ยเขาบอกชุดกรรมการมีเนื้อแดงเนื้อเหลืองเนื้อ เนื้อแดงเนื้อเหลืองเนื้อขาวอันนี้ เป็นเนื้อนวะเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่สำริดเดชสำริดศักดิ์สำริดโชคนะครับไม่มีตอกเลขอีก หนึ่งหมื่น องค์ แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์ไม่ตอกเลขอีก สามหมื่น องค์ นะครับส่วนแยกเดียวเนี่ยที่เป็นสำริดเดชสำริดศักดิ์สำริดโชคเนี่ยองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับออกจากวัด ส่วนชุดกรรมการเนี่ยเห็นบอกว่า ไม่ทราบว่าเขาบอกว่า สามพันห้าร้อย ก็น่าจะสามองค์ สามพันห้าร้อย หรือเปล่า นะครับ เรียกว่าแต่ว่าเนื้อไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกันในสำริดเดชไม่ไม่เนื้อไม่ไม่วาวแบบ สำริดเดชสำริดศักดิ์สำริดโชคนะครับเนื้อออกแดงออกเหลืองออกขาวเลย ซึ่งก็ไม่มีเลขนะครับแตกต่างกันตรงไม่มีเลขแล้วก็ไม่มีการตอก ถ้าสำริดเดชเนี่ยเขาจะตอกดอเด็กด้วยแล้วก็มีเลขด้วยสำริดศักดิ์ก็จะตอกสอสลาแล้วก็มีเลขสำริดโชคก็ตอกชอช้างแล้วมีเลขนะครับ ส่วนชุดกรรมการเนี่ย ไม่ตอก ตัวย่อนะครับ อักษรย่อแล้วก็เลขอันนี้เป็นชุดกรรมการซึ่งเนื้อจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เนื้อทองทิพย์ สามหมื่น องค์เนี่ย องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยก็ไม่มีเลขเหมือนกันนะครับจะตอกเหมือนชุดกรรมการ แล้วก็พระชัยวัฒน์ อีก สามหมื่น องค์นะครับองค์ละสามร้อยบาท ชุดเนื้อทองทิพย์เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ผมนิยมก็คือจะนิยม พวกที่เป็นนวโลหะพิเศษนะครับก็คือสำริดเดชสำริดศักดิ์สำริดโชคเนี่ย น่าสะสมนะครับเพราะเป็นเนื้อที่สวยงามมาก แล้วก็มีเลขตอกนะครับตั้งแต่ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน องค์เนี่ยนะครับ น่าน่าจะตอกต่อเนื่องกันมานะครับต่อ ต่อเนื่องจากชุดทองคำชุด ที่เป็นชุดแล้วก็มาต่ออีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน องค์ก็เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าองค์นะครับ ส่วนพระชัยวัฒน์เนี่ยก็ราคาทำบุญเช่าหาก็สามร้อยบาทนะครับจากทางวัด คราวนี้ก็ มาชมพระกิ่งกันนะครับแหมพูดซะยืดยาว นะครับลองมาชมกันดูนะครับ ถ้าชมด้วยตาเปล่ายังไม่ต้องส่องกล้องก็ได้นะครับเนี่ยก็เรียกว่า เป็นพระกริ่งที่หล่อโบราณนะครับแต่ว่าขัดแต่งเนี่ย ได้สวยงาม แล้วก็หล่อได้สวยงามถ้าสังเกตดูว่าจะมี เนื้อ เป็น เป็นมีมีเนื้อที่เป็นรูพรุนเหมือนกันนะครับเป็น เรียกว่าไม่ได้หล่อเนียนกริบเหมือนพระ หล่อแบบสมัยใหม่นะครับนี่เป็นหล่อแบบโบราณดินไทยด้วยมั้ยฮะ นะครับก็ยังมีคราบดินอยู่แล้วก็ ตรงด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีรู จะมีรอยอุดรูพระกิ่งเนี่ยสองข้างนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยจะมี ร่องรอยการ อุดรูนะครับ เนี่ยสองข้างเนี่ยจะเป็นร่องรอยการอุดรูแล้วก็ขัดแต่ง ก็ยังมีเรียกว่ามีความขรุขระของเนื้ออยู่พอสมควรนะครับขนาดเป็นพระกริ่งที่ขัดแต่งแล้วนะครับ แล้วก็หล่อได้งดงามทีเดียว เรียกว่าแต่องค์อันนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับค่อนข้างสูงแล้วก็ ถวายนามพระมหากษัตริย์ที่ทรงสร้างวัดเนี่ยก็เป็นถ้าสำริดเดชนะครับเนื้อแดงกับดำเนี่ยก็ถวายนามว่ากริ่ง ยอดฟ้านะครับ ถ้า ก็ ให้ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ที่ทรงสร้างวัดนะครับก็สำริดเดชก็ระลึกถึง พระมหากษัตริย์ ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะครับก็ ถวายนามว่าพระกริ่งยอดฟ้า สำริดศักดิ์ก็ถวายนามว่าพระกิ่งเลิศล่านะครับส่วนสำริดโชคนะครับองค์นี้ก็ถวายนาม พระกิ่งนั่งเกล้านะครับก็คือการสร้าง วัดเนี่ยได้สร้าง ถึงสามรัชกาลนะครับ นะครับก็แตกต่างกันเนี่ยนะครับตรงนี้การตอกโค้ดนะครับ เป็นพระกริ่งในชุดที่ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับในสมัยที่ท่านยังดำรงตำแหน่ง พระธรรมรัตนดิลกนะครับเป็นผู้ที่แม่งานในการสร้างพระชุดนี้ พระชุดนี้ก็สร้างในสมัยของ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์หรือขณะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นพระวิสุทธรรม พระวิสุทธาธิบดีนะครับ วีระพัฒนะภัทรจารีนะครับตอนนั้นท่านเป็นเจ้าวาดแต่แม่งานก็คือ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็คือในขณะนั้นก็คือพระธรรมรัตนดิลกนะครับ ซึ่งท่านอันนี้ท่านหล่อตามตำรับของวัดสุทัศน์เลยนะครับ ก็เรียกว่าอุดกิ่งในตัวก้นเนี่ยก็มีแต่ชนวนนะครับแล้วก็ตัดช่อชนวนเรียบ อุดกิ่งในตัว แล้วก็มีการตอกโค้ดตอกเลข แต่ไม่มีจานนะครับอันนี้คงเยอะนะครับทำถึงเกือบ สองหมื่น องค์นะครับ เรียกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าองค์ องค์นี้ก็เลขแปดเก้าห้าเก้านะครับเลขดีทีเดียวก็มีโค้ด นะครับ มีโค้ด เป็น วัดสุทัศน์เนี่ยก็เป็นตัวโค้งๆนะครับแล้วก็สองร้อยปี โค้ดตาวัด แล้วก็เนี่ยนะตัวชอเนี่ยหมายถึง สำริดโชคนะครับ ถ้าสำริดเดชแดงกับดำก็จะเป็นดอเด็ก ถ้าสำริดศักดิ์นะครับขาวกับดำก็จะเป็น สอสลา แต่องค์นี้เป็นสำริดโชคก็คือเหลืองกับดำนะครับ ดูแสงอย่างนี้ดูไม่ค่อยเห็นการกลับดำนะครับแต่จริงๆแล้วกลับดำนะครับ คราวนี้ก็เป็นสำริดโชคองค์ที่ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเลขสวยทีเดียว เช่าที่วัดก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเช่าข้างนอกก็อาจจะ แล้วแต่ผู้ให้เช่าบางท่านก็ให้เช่าถึง สี่พัน บางท่านก็อาจจะให้เช่าต่ำกว่าก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นพระกริ่ง ลองส่องหน่อยไหม นี่นะครับหน้า หน้าตาก็สวยงามดีนะครับ ขยายใหญ่อยู่แล้วนะครับดูอย่างนี้ชัดกว่า เม็ดพระศกต้องชัดๆอย่างนี้นะครับ รายละเอียดคมชัด กระแสเนื้อคมชัดของปลอมทำไม่ได้นะครับความ สวยงามคมชัดแบบนี้เนี่ย ของปลอมทำไม่ได้ผิวแบบนี้นะครับ พุทธลักษณะแบบนี้ ถือว่า ยังไม่เห็นของปลอมนะครับแล้วก็มีการแถมมีการตอกเลขตอกโค้ด ถือว่าหลายตัวทีเดียวนะครับ ตอกอย่างนี้ ของปลอมยัง ยังจะทำไม่ได้นะครับยังจะทำได้ไม่เหมือน แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ทางวัดน่าจะยังมีให้เช่าอยู่นะครับแต่ว่าราคาก็ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ แต่อาจจะมีไม่ครบทุกเนื้อนะครับถ้าท่านสนใจก็เช่าหาจากทางวัด นะครับ แต่ว่าคงไม่มีไม่ครบทุก เนื้อที่กล่าวไปนะครับอาจจะมีเป็นบางเนื้อ นอกจากนั้นก็ยังมีพระชัยวัฒน์นะครับ พระชัยวัฒน์ก็ นี่นะครับพระชัยวัฒน์สามร้อยบาทนะครับเช่าจากวัด พระชัยวัฒน์นี่มีเนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อนวโลหะ แต่ก็ไม่ได้เน้นว่าเป็น สำริดอะไรนะครับเป็นเนื้อนวนวโลหะธรรมดานะครับ ก้นก็ตอกโค้ด เหมือนกันนะครับ วัดสุทัศน์สองร้อยปีนะครับ แต่โค้ดน่าจะเป็นคนละตัวกับพระกิ่งนะครับ โค้ดพระกิ่งเนี่ยตัวจะใหญ่กว่า นะครับเพราะว่า พระชัยวัฒน์เนี่ย องค์เล็กนะครับก็โค้ดก็จะเล็กกว่า แล้วก็การตอกนะครับ ของวัดสุทัศน์เนี่ยถ้าตามตำรับจริงๆเนี่ย การตอกจานจานเนี่ย จะต้องหงายหน้าพระนะครับก็คือ ก็คือพระ พระหน้าอย่างเงี้ยนะครับ จะตอกจะจานเนี่ยจะต้องไม่คว่ำหน้าพระนะครับก็คือต้องหันหน้าพระขึ้น แล้วก็ตอก แต่บางรุ่นนะครับของวัดสุทัศน์เนี่ย เนื่องจากคนตอกคนจานเนี่ยอาจจะ ไม่ได้รับการถ่ายทอดหรืออย่างไรหรืออาจจะพลั้งเผลอไปก็มีคว่ำก็มี นะครับบางรุ่นนะครับผมเห็นบางรุ่นเนี่ยคว่ำของวัดสุทัศน์เองเนี่ยยังมีคว่ำจานคว่ำ ก็มีนะครับแต่ว่าตามหลักของตำรับวัดสุทัศน์จริงๆเนี่ยต้องหงายองค์พระแล้วก็จานหรือตอกนะครับอย่างเงี้ย ถือว่าถูกต้องตามตำรับนะครับเพราะว่าเป็นมงคลนะครับการ เงยหน้าหงายหน้าพระแล้วก็ตอกอย่างเงี้ย ถือว่า ทำแล้วเป็นมงคลถ้าคว่ำหน้าพระตอกอย่างเงี้ยมันไม่ไม่เป็นมงคลนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดของทางวัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็ยันจานยันก็ส่วนใหญ่จะเป็นยันนโมพุทธายะ แล้วก็ตัวพุทธเนี่ยจะซ้อนๆกันนะครับ วันนี้ก็นำพระกริ่งรุ่น สองร้อย ปีวัดสุทัศน์นะครับพร้อมพระชัยวัฒน์ เนื้อสำริดโชคนะครับแล้วก็อธิบาย ให้ทราบว่า ความเป็นมาเป็นไปของพระกริ่งชุดนี้เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าที่ผมดูผมเห็นใน การทำคลิปหรือในการอธิบายของ ตำรับตำราอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยครบถ้วนนักก็ ผมก็ได้เรียบเรียงนะครับแล้วก็มาพูดให้ครบถ้วน ให้เพื่อนๆได้ทราบ นะครับอย่าง ครบถ้วนนะครับวันนี้บุญสามวาขอลาไปก่อนนะครับ โปรดติดตามชมต่อๆไปนะครับว่าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอเพื่อนๆบ้างนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ